If you love me, I'll be waiting at home. But if you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go. Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite. There's someone for everyone. We need to have some faith. Well, God has a plan, so let him do his thing. But if you go again this time, take your memories out of my mind and just walk away. Well, I need you, girl, but that ain't fair to me. One-sided love always feels alone. Forgive my tears, I'm sorry, I'm just feeling low. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right.
สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูต้มปลากล้วยบวชชีมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญกะกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ต้มปลาคอใหญ่ค่ะทุกคน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ กล้วยบวชชียายเพ็ญก็เฮ็ดหม้อนึงเนาะค่ะเนาะ กล้วยสองหวีค่ะ ปลาคอ พยายามที่จะ บินออกจากบ่อยายเพ็ญไหมค่ะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคนปลากะสิบินหนีเนาะค่ะเนาะน้องสาวยายเพ็ญก็เลย ไปจับได้ค่ะได้สี่โตมีแต่โตใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นะยายเพ็ญเอา โตใหญ่สุด <laughs> เอามาต้มเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอ้ยทุกคน ต้มใส่พริกเผาอย่างดีเลยค่ะ ต้มปลาต้มปลา ต้มแล้วก็ออกมานี่แหละค่ะ สดร้อนๆ แซ่บค่ะทุกคน ใส่พริกเผา หอมพริกเผาเนาะ แม่ยายเพ็ญตำสาด ยายเพ็ญ ยังบ่ทันได้ เขาไปตำสาดซอยแม่ยายเพ็ญเลยค่ะทุกคน สดร้อนๆมีแห้ง มาตัดธุระ ค่ะ มาหอดกับมาต้มปลา นัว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  ไก่มือสิ ยากเวียกยากงาน ทำความสะอาดบ้านซองเนาะค่ะเนาะ ไก่มือเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มาฮอด สามียายเพ็ญก็สิกักโตเนาะค่ะเนาะ กักโต14มื้อก่อนล่ะค่ะ พอดีกักตัวแล้วก็ มาบ้าน ก็สิเป็นวันเกิดยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็ลุ้นเนี่ยค่ะทุกคน <laughs> ลุ้นวันเกิดยายเพ็ญ <laughs> ทุกปีเนาะ วันเกิด ยายเพ็ญเนี่ย สามียายเพ็ญก็สิ เพิ่นก็เซอร์ไพรส์ซุปีแล้วค่ะ เพิ่น ที่เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็เฮ็ดงาน อยู่ซาอุเนาะเพิ่นก็สิส่งเป็นพวก ดอกไม้ จังซี่ไหมค่ะมาเซอร์ไพรส์ เป็นพวกดอกไม้เป็นพวก ไวน์ ช็อกโกแลต แต่หลังๆมายายเพ็ญงดดื่มทุกชนิดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีเครื่องดื่มชนิดนั้นค่ะ อย่างที่เป็น เฮ็ดให้มึนเมา ยายเพ็ญก็ บ่ได้กินดูนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสามียายเพ็ญก็ เพิ่นบ่ส่งค่ะเพราะว่ายายเพ็ญกินบ่ได้ แต่ว่าปีนี้ วันเกิดยายเพ็ญน่ะ สามียายเพ็ญ อยู่บ้านค่ะทุกคน ลุ้น <laughs> ลุ้นว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญอยู่บ้านค่ะทุกคน <laughs> อยู่นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่า สิมีหยังมาเซอร์ไพรส์ยายเพ็ญ ใหญ่ก็ใหญ่อุบาท ปลาคอใหญ่โตเดียว ต้มในหม้อหนึ่งค่ะทุกคนใหญ่อีหลีค่ะทุกคน ยายเพ็ญว่า ใหญ่กว่าแขนยายเพ็ญตรงนี้ค่ะทุกคน ใหญ่อีหลีค่ะ ก็บ่รู้คือกันว่าน้องสาวยายเพ็ญคือเอาได้ สี่ตัว บ่อปลายายเพ็ญน่ะปลาหลายค่ะทุกคน ปลาหลาย เพราะว่า บริษัทเนาะค่ะเนาะ บริษัทมา2 ปี 3 ปีแล้วค่ะ สวง ก็จะเป็นสิรุ่นกับ วันเกิด <laughs> เพราะว่าสามีว่า มีเซอร์ไพรส์ แล้วบอกเกินมาเนาะค่ะเนาะก็เลยลุ้นไหมคะทุกคน <laughs> นัวหลาย เฮ็ดยายเพ็ญค่ะยังแต่ว่า ยายเพ็ญน่ะลวกอัดแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ มันหลายค่ะทุกคนกินบ่ทัน เขาบ่เป็นหน่วยค่ะทุกคน เพื่อปวดจี ยายเพ็ญน่ะใส่ น้ำตาลปิดเด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำตาลปิดค่ะ น้ำก็เลยออกเป็นสีนี้เนาะค่ะเนาะ ออกเหลืองๆแน่ค่ะ ยายเพ็ญก็ใส่ใบเตยหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแซ่บค่ะทุกคน จะได้เบรกก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ยายเพ็ญกะเอาไว้สมีสักก่อนเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ ได้เมนูต้มปลา กล้วยบดชี แซ่บนัวค่ะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย